องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดโครงการ PLANTOGETHER เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น สะท้อนปัญหา ความต้องการ และทิศทางการพัฒนาจังหวัดราชบุรีรอบด้าน ภายในงานมีกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมอง รวมถึงการทำเวิร์กช็อปแบบมีส่วนร่วม ให้ประชาชน คนรุ่นใหม่ ผู้นำท้องถิ่น และทุกหน่วยงานได้ร่วมกันออกแบบอนาคตของจังหวัดราชบุรีอย่างแท้จริง อบจ.ราชบุรีพร้อมสนับสนุนงบประมาณ และพร้อมเดินหน้าทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาให้เกิดผลอย่างยั่งยืน และตอบโจทย์ประชาชนอย่างแท้จริง ทุกความคิดเห็นของคุณคือพลังสำคัญในการพัฒนาราชบุรีไปด้วยกัน
โครงสร้างพื้นฐานวันนี้ ในปี 69 เนี่ยนะครับ 2569 เนี่ยท่านไปสำรวจดูเลยว่า 44 สายทาง ที่อบจ.รับถ่ายโอนมาคือถนนลาดยาง นะครับรับถ่ายโอนมา 44 สายทางมีประมาณ 200 กว่ากิโลจะมีไฟส่องสว่างทั้งหมด วันนี้พี่น้องชาวตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งนะครับก็ลงใน Facebook ออกมาแล้วว่าโอ้โหกลางค่ำกลางคืน เดินทางออกจากบ้านแล้วไม่เปลี่ยวแล้วไม่กลัวแล้วเพราะไฟส่องสว่าง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมไป รับมอบโครงการไฟที่ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคาไปพบกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็อยู่ในที่นี้ด้วย นะครับ ท่านบอกว่ากลางคืนเดี๋ยวนี้มันสว่างจนเด็กเด็กเนี่ยมาเอาแบตมาตีกัน ในบนถนนจะกลัวความปลอดภัยนะครับกลัวว่าจะเกิด ความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเพราะรถราวิ่งมาเนี่ยแต่เด็กเขาดีใจว่าบ้านเขาสว่างแล้วมีสถานที่ที่ไม่น่ากลัวแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลามาร่วมกัน วางแผนนะครับพัฒนาจังหวัดของเรานะครับบ้านของเรานะครับท่าน หลายท่านที่มีลูกมีหลานก็สร้างเพื่อลูกหลานนะครับหลายท่านน้องๆ เพื่ออนาคตนะครับเราไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นเราไม่ต้องไปทำมาหากินที่อื่นราชบุรีเรามีพื้นที่มากมาย นะครับที่จะ สร้างอนาคตที่จะสร้างอาชีพสร้างธุรกิจนะครับเรามาสร้างให้ราชบุรีของเรานะครับ